สวัสดีนักเรียนที่เรียนในรายวิชาโครงงานทุกคนนะครับ ในวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการเขียนบรรณานุกรม ด้วยรูปแบบ APA 6 TS Edition นะครับ ในการจัดทำเอกสารรูปเล่มของโครงงานนะครับ หรือว่าโปรเจกต์นั้นเนี่ย มันจะมีเนื้อหาบางส่วนที่ ต้องนำมาใส่ในเอกสารของเรา โดยเฉพาะในบทที่ 2 ที่เป็นในส่วนของการนำ ทฤษฎี เนื้อหาหรือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับที่เราเอาไปใช้ในการจัดทำชิ้นงานนะครับ มาอ้างอิง ทีนี้ มันก็ต้องมีการระบุว่าไอ้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันมาจากที่ไหนนะครับ ถ้า จะบอกที่มาของเนื้อหาตรงนั้นเนี่ยมันจะไปบอกไว้ในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าบรรณานุกรม หรือบางทีจะมีการอ้างอิงในส่วนของเนื้อหาเลยก็มีนะครับ แต่ถ้าเอาแบบ ง่ายๆไว้ก่อนก็คือเราจะมาเขียนอ้างอิงตัว แหล่งที่มานะครับในส่วนของไฟล์บรรณานุกรมนะครับด้วยรูปแบบ APA 6 TS Edition นะครับ มีเนื้อหาบทที่ 2 เป็นหลักที่เราไปเอาข้อมูลมาใส่ แต่มันก็จะมีบางบท ที่เราสามารถอ้างอิงได้เหมือนกัน โดยเฉพาะบทที่ 1 หรือบทที่ 3 บางเนื้อหานะครับ ถ้ามันเป็นการเจาะลึกจริงๆนะครับ แต่ว่าใน โครงงานของเราเนี่ยก็เน้นในส่วนของการ บอกแหล่งที่มาบอกอ้างอิง บรรณานุกรมของเนื้อหาในบทที่ 2 ก็พอนะครับ ซึ่ง แหล่งที่มาของเนื้อหาเนี่ยมันจะมีมาจากหลายแหล่งมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแต่ละแหล่งนะครับ ก็ ที่ยอดฮิตเลยก็คือ บางหัวข้อที่เราไปสืบค้นข้อมูลเนี่ยมันจะมาจากหนังสือนะครับ มาจากหนังสือ อย่างเช่นถ้าใครทำเกี่ยวกับเว็บไซต์เนี่ย ก็ น่าจะมีโอกาสไปเปิดดูทฤษฎีหรือหลักการของการเขียนเว็บไซต์ในหนังสือเรียน หรือตำราที่ อยู่ตามห้องสมุดต่างๆ แล้วก็เอาเนื้อหาตรงนั้นที่เกี่ยวข้องกับ ที่เราใช้งานนะครับ มาใส่ในบทที่2นะครับ พอใส่เสร็จปั๊บ เราก็ต้องมาเขียนบรรณานุกรมอ้างอิงว่า หัวข้อที่เราเอา มาใส่ในบทที่ 2 นั้น มัน มาจากหนังสือเล่มไหน มีชื่อเรื่องหนังสือว่าอะไร ใครเป็นคนแต่ง แล้วก็ ตีพิมพ์เมื่อปีไหน นะครับ รูปแบบของการใส่บรรณานุกรมที่เราไปเอาเนื้อหาจากหนังสือเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับเราจะต้องไปดูในหนังสือครับ เปิดดูที่หน้าปกก็ได้ครับว่า ผู้แต่งคือใคร ปีที่พิมพ์ ชื่อเรื่องนะครับ แล้วก็พิมพ์ครั้งที่เท่าไหร่ ถ้าพิมพ์ครั้งแรก นะครับ ก็ไม่ต้องใส่นะครับ สถานที่พิมพ์สำนักพิมพ์พวกนี้นะครับ ตัวอย่างก็มีให้ดูทั้ง 3 ตัวนะครับ ฉะนั้น กลุ่มโครงงานกลุ่มใดนะครับที่ไปเอาในส่วนของเนื้อหาจากหนังสือมา จะต้องอ้างอิงนะครับโดยใช้รูปแบบตามนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ย เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง ตัวหนา ตัวธรรมดาตัวเอียงตรงไหนเราก็เน้นให้ตามนั้นสีไม่ต้องเป็นสีฟ้านะครับจะเป็นสีดำทั้งหมดไม่ต้องเป็นสีส้ม ให้เป็นสีดำทั้งหมด นะครับก็คือเนื้อหาบทที่2หัวข้อไหนเราไปเอาเนื้อหาจากหนังสือมาใส่ เราก็อ้างอิง หรือบอกแหล่งที่มาในบรรณานุกรม โดยบอกว่ามันเป็นหนังสือเล่มไหนนะครับเนี่ยตามรูปแบบ ตัวนี้นะครับ นอกจากนั้น มันยังมีในส่วนของ การไปสืบค้นข้อมูลแล้วเอามาใส่ในเอกสารบทที่2ของเรา ที่เป็นที่นิยมเหมือนกันนะครับก็คือ หลายกลุ่มเนี่ย ไม่ได้ไปเอาจากหนังสือแต่ไปสืบค้นข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ ตามเพจตามอะไรต่างๆนะครับเราก็ต้อง มาเขียนบรรณานุกรมอ้างอิงแหล่งที่มาของเนื้อหาตรงนั้นโดยใช้รูปแบบของเว็บไซต์นะครับซึ่งเขา จะมีรูปแบบตามนี้นะครับ หนึ่งเลยเขาบอกต้องระบุผู้แต่งนะครับ แล้วก็ วงเล็บปีที่พิมพ์พวกนี้ครับคือถ้าเป็นเครื่องหมายที่เป็น slash แบบนี้นะครับหมายถึงว่าต้องเคาะนะครับหมายถึงการเคาะเว้นวรรค slash 1ตัวคือเว้นวรรค1ครั้ง slash 2ครั้งคือเว้นวรรค2ครั้ง นะครับจริงๆเราดูตามตัวอย่างนะครับ กรอบสีแดงตรงนี้คือรูปแบบส่วนตัวอย่างเนี่ยก็มีให้ดูนะครับว่าอ๋อถ้าเป็น เอาข้อมูลในเรื่องของ ระบบสีมาใส่ในทฤษฎีบทที่2ของเราเราก็ต้องอ้างอิงนะครับว่าใครเป็นคนเผยแพร่ บทความหรือเนื้อหาตรงนั้นนะครับเผยแพร่เมื่อไหร่ นะครับ แล้วก็ชื่อบทความมีชื่อว่าอะไรสืบค้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ และสุดท้ายเลยก็คือต้องบอกว่า เราไปสืบค้นจาก URL ตัวไหนนะครับเราก็ต้องเอามาใส่ด้วยนะ ฉะนั้นใครจะมาเขียนว่าสืบค้นมาจาก www.google.com ไม่ได้นะครับ เวลาที่เราสืบค้นข้อมูลเนี่ยเราก็ต้องไป คัดลอกลิงก์เอาไว้ด้วยนะครับจริงๆเนี่ย นะครับตอนที่เราสืบค้นข้อมูลเนี่ยเราจะต้องทำบรรณานุกรมไปด้วยเลยนะครับมันจะได้เสร็จ ภายในตัวของมันนะครับ เนี่ยอย่างตรงนี้ครับมันก็เป็น ในส่วนของ การอ้างอิงบอกแหล่งที่มาในบรรณานุกรมจากการไปสืบค้นจากเว็บไซต์นะครับก็มีให้ดูนะครับประมาณนี้เราก็ไปดูตามเลยนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นในส่วนของการเขาเรียกว่า การเอาเนื้อหาของการวิจัยเนี่ยมาใส่ในรูปเล่มของเราด้วยนะครับ ซึ่งในหัวข้อบทที่2เนี่ยมันจะมีอยู่นะครับ มันจะมีอยู่ เดี๋ยวจะไล่ไปเปิดดูบทที่2อีกนิดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่างานที่เป็นวิทยานิพนธ์หรือว่าโครงงานนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนในระดับปวช นักศึกษาในระดับปวส นะครับ ลักษณะงานที่เราทำนี่จะไม่ใช่วิทยานิพนธ์นะครับ จะเป็นในรูปแบบของโครงการนะครับ แต่ก่อนมันชื่อวิชาว่าโครงการ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนเป็นโครงงาน หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เป็น Project นั่นแหละครับ เราก็ต้องมาเขียนอ้างอิงว่าเนื้อหางานวิจัยที่เราเอามาใส่นั้น ใครเป็นคนทำมีชื่องานว่าอะไร แล้วก็เป็นระดับงานวิจัยแบบไหนนะครับ ในตัว หัวข้อนี้ครูก็วาง concept ไว้ให้ว่าเราก็ต้องไป หางานวิจัยไปศึกษาก่อนนะครับ ดูตัวอย่างรูปแบบการทำโครงงานชิ้นนั้นว่าเขาทำยังไงนะครับ จะได้เป็น guideline ดังนั้นวิธีการอ้างอิงก็จะประมาณนี้นะครับ มีทั้ง รูปเล่มโครงงานที่เป็นเล่มจริงๆนะครับ ที่มันออกมาเป็นเล่มแล้ว ที่รุ่นพี่เราทำเป็นรูปเล่มมาส่งคุณครูประจำรายวิชาเอาไว้นะครับ แล้วเราไปสืบค้นจากห้องสมุดของแผนกหรือห้องสมุดของวิไลนะครับ อันนั้นคือเป็นเล่ม แต่ถ้าเป็นแบบออนไลน์ก็คือมันจะมีระบบ ค้นหาข้อมูลฐานข้อมูลออนไลน์ก็อ้างอิงตามนี้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ในส่วนของ การเขียนบรรณานุกรมเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับ เพียงแต่ว่า เราจะต้องรู้ว่า หรือเราต้องจำให้ได้ว่าไอ้เนื้อหาตรงนั้นนะเราไปเอามาจากไหนนะครับ เนื้อหาในส่วนบทที่2นะครับมันจะมีรูปแบบการเขียนบรรณานุกรมที่ไปเอาข้อมูลจากหนังสือ รูปแบบบรรณานุกรมที่ไปเอาจากเว็บไซต์ รูปแบบบรรณานุกรมที่ไปเอา จากวิทยานิพนธ์หรือโครงงานนักศึกษาพวกนี้นะครับ มีทั้งที่เป็นแบบเล่มแล้วก็เป็นแบบออนไลน์นะครับ ฉะนั้น เราเข้ามาดูตัวอย่างในคลิปนี้ แล้วก็ไปเขียนบรรณานุกรมให้ถูกต้องนะครับ บรรณานุกรมนะครับ ต้องเขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบนี้นะครับ เราจะใช้เนี่ยแบบ APA 6 Edition ตัวนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์นะครับ NU Press นะครับ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับที่ ได้เผยแพร่ข้อมูลการเขียนบรรณานุกรมเอาไว้นะครับ นะ ทีนี้มาดูไฟล์เอกสารบทที่2นะครับเนี่ยมันจะเป็นหัวข้อตรงนี้ครับ ในการจัดทำงานรูปเล่มโครงการเนี่ยในบทที่2จะเป็นการอ้างอิงทฤษฎี ความรู้แล้วก็งานวิจัยต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยในแต่ละ โครงงานแต่ละเรื่องนะครับ โครงงานแต่ละชิ้นงานเนี่ยเวลาที่เราทำเนี่ยมันจะมีหัวข้อ ในการที่จะเอามาใส่เป็น บทที่2ตัวเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นคนทำเว็บคุณก็ต้องมีทฤษฎีเกี่ยวกับเว็บนะครับ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ก็ต้องเอามาใส่นะครับอะไรที่ทำให้ชิ้นงานเราเสร็จได้แสดงว่าเราต้องไปรู้เรื่องนั้นมาก่อนเอามาใส่ ถ้าใคร ทำเกี่ยวกับสื่อการสอนแน่นอนคุณก็ต้องรู้เกี่ยวกับทฤษฎีสื่อการสอน เครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างที่ต้องเอามาใช้ในการทำสื่อการสอนก็ต้องเอามาใส่ตรงนี้ฉะนั้น หัวข้อของแต่ละกลุ่มโครงงานเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับ ไม่ใช่ว่าจะอาศัยว่าเพื่อนทำเสร็จแล้วนะครับไปก๊อปเพื่อนมาไม่ใช่นะครับ คือถ้ามันเป็นคนละประเภทกันอันนี้จับ ผิดได้ง่ายเลยนะครับ นะฉะนั้นหัวข้อตรงนี้ ก็ไปวิเคราะห์นะครับ ไปสกัดเอาว่าชิ้นงานที่เราทำเนี่ยมันต้องอาศัยองค์ความรู้ใดบ้าง เพื่อที่จะให้ เราเอาความรู้ตรงนั้นมาทำชิ้นงานให้มันเสร็จนะครับงั้นบางกลุ่มเนี่ยจะมีไม่กี่หัวข้อบางกลุ่มก็จะมีเยอะนะครับมันก็เป็นการ เขาเรียกว่ารีวิวในส่วนของเนื้อหาที่เราจะเอามาใช้ ในการทำ ชิ้นงานแล้วก็การทำวิจัยด้วยนะครับส่วนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ก็กำหนดเกณฑ์อย่างต่ำไว้ประมาณสัก5ตัวนะครับงั้น กลุ่มใดนะครับที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ไปหางานวิจัยที่เกี่ยวข้อง มาใส่อ้างอิงในนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องใช้ในการสรุป ผลอภิปรายผลว่าไองานวิจัยหรือว่าโครงงานที่เราทำนะมันมีความสอดคล้องมีความคล้ายคลึงยังไงอะไรพวกนี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่ลึกลงไปนะครับ เรากำหนดไว้ขั้นต่ำประมาณ5เรื่องนะครับ นะงานวิจัยที่เกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยในบทที่2เรามีหัวข้อทั้งหมดเท่าไหร่นะครับในบรรณานุกรมควรจะมีหัวข้อ การอ้างอิงตามจำนวนของเนื้อหานะครับ อย่างเช่นถ้านับรวมกันแล้วว่าหัวข้อทั้งหมดเนี่ยมันมีประมาณ10เรื่อง ในบรรณานุกรมก็ควรจะมีการใส่ ลงไปนะครับการใส่ลงไปทั้งหมด10แหล่งด้วยกันนะครับ นั้นเวลาเช็คไม่ยากนะครับเดี๋ยวจะไล่เช็คอีกทีหนึ่งว่าเราได้เขียนบรรณานุกรมบอกแหล่งที่มาของเนื้อหาที่เราเอามาหรือเปล่านะครับ แล้วบรรณานุกรมเนี่ยเวลาเขาเรียงนะครับ เขาจะเรียงจากตัวอักษรของชื่อผู้จัดทำหรือผู้แต่ง จากกอไก่ไปหาฮอนกคูกนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เอามาต่อกับลำดับสุดท้ายของตัวอักษรที่เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็เรียงใหม่จาก A ถึง Z นะ ดังนั้นในส่วนบรรณานุกรมเนี่ยมาดูตัวอย่างตามนี้นะครับเอาเนื้อหาจากหนังสือมาใส่ก็อ้างอิงจากหนังสือ เอาเนื้อหาจากเว็บไซต์มาใส่ก็อ้างอิงจากเว็บไซต์นะครับเอาเนื้อหาจากงานวิจัยหรือโครงงานรูปเล่มอะไรต่างๆก็อ้างอิงตามรูปแบบนี้นะครับ นี่คือ สิ่งที่มาบอกกับพวกเราในคลิปนี้นะครับ หาก คนใดนะครับที่ไม่ได้อยู่ ในการเรียนการสอนกับครูนะครับ เรามาดูเป็นแนวทางนะครับ แต่ว่าก็ให้ยึดรูปแบบที่คุณครูประจำวิชาเขาสั่งเขามอบหมายตามนั้นนะครับ อันนี้ในส่วนของรายวิชาที่ครูสอนก็ มา guideline เป็นคลิปวิดีโอไว้ให้นะครับ จะได้แบบ รู้ที่มาที่ไปนิดหนึ่งว่าทำไมต้องทำบรรณานุกรมนะครับ นะ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ